สวยสวย เออ
โอเค
ได้ไหมเดี๋ยวเธอเธอมาขอบ้างขอบ้าง
นี่นะครับหมึกเมื่อกี้นะครับที่ ไตจัดมานะครับ สวยมากนะครับดู นี่นะครับ และนี่คือซอยจุปลาสากนะครับ <laughs> เรียกซะเรียกซะเป็นคนไทยนะซาชิมิซาชิมิมันไม่ได้ฟังนะครับต้องเป็นซอยจุนะครับนี่ยังแบบว่ามีสีสันอยู่แบบนี้นะครับเราไม่ล้างนะครับแล้วใครจะเป็น tester คนแรกนะครับตอนนี้กำลังลุมกันอยู่ครับลุมถ่ายก่อนนะครับ เก็บเก็บไว้เป็นที่ระทึก
นี่
นี่
เราไม่เราไม่รู้ไง
ตะขอเนี่ย
เราว่า
โดนแล้วนะครับโดนปลาสากแล้วนี่หลังจากที่คุยกันปรึกษากัน
แม่เร็วๆจับนี่ไว้
นี่ โดนโดนโดนนะครับโดนปลาสาก
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงอย่าพึ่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 ง
นี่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 โอ้โหเกี่ยวมาแล้วนะครับสวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สดๆนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะครับพามาตะลุยทะเลเกาะเสม็ดนะครับแต่เราไม่ได้อยู่ที่เกาะเสม็ดนะครับเราออกมานอกเขตอนุรักษ์นะครับอ่าย้ำนะครับถ้าเราอยู่ริมเกาะนะครับอยู่บนเกาะแล้วอาจจะโดนได้นะครับเพราะว่าเป็นเขตอนุรักษ์นะอ่ะทีนี้นะครับวันนี้ เราลงเรือมาแบบเมาเมานะครับโปรเมาเมานะครับก็ ไตเรือใจดีนะครับพูดสนุกนะครับภาค มันมากนะครับก็หัวละหกร้อยบาทนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหนี้ให้มานะครับไม่ใช่คันเบ็ดนะจ๊ะ ตัวนี้นะครับจะเป็นเอ็นนะครับบวกวงสวิงของท่านนะครับใช้มือกระตุกกระตุกนะครับตามที่ไตแนะนำก็ให้หย่อนลงไปนะครับประมาณสักห้าวาสี่วาห้าวาก็ สี่ห้า เมตรนะครับแล้วก็กระตุกกระตุกโดยที่ใช้มือนะครับใช้มือเนี่ยเป็นตัวกระตุกนะครับกระตุกเอ็นนะครับเพราะว่าเวลาหมึกมันจับเนี่ยเราจะได้รู้นะครับว่ามีอะไรตึงๆอยู่ปลายมือนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการในการตกปลานะครับสำหรับใครที่ตกปลาอยู่แล้วนะครับใช้เบ็ดกระป๋องก็จะรู้กันดีนะครับไอ้นี่ก็เนี่ยแหละพี่น้องกับเบ็ดกระป๋องนะครับแต่อันนี้มันเป็นเบ็ดหมึกนะครับอ่า ทีเนี้ยนะครับหัวครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเวลาเราตกหมึกนะครับอันนี้จะเป็นตัวล่อหมึกนะครับเวลาหมึกมาจับมันก็จะจึ๊บเข้าไปนะครับตัวนี้ก็จะแหลมๆนะ สำหรับลูกเหล็กเล็กแรงนะครับใครเอามาเล่นเนี่ยก็ระวังหน่อยนะครับมันมันจิ้มได้นะครับเจ็บมือโอเคอันนี้จะเป็นไต่แล้วนะครับ
ดีครับ
อ่าอันนี้เดี๋ยวเราค่อยขอเบอร์ไต่นะครับว่าใครจะมาเที่ยวใครจะมาตกหมึกก็มากันนะครับ
ยินดีครับยินดีครับผม
อ่าทีนี้ตอนนี้นะครับเราจะยังไม่โชว์วงสวิงนะครับเพราะว่า ยังโชว์ไม่ได้มันยังไม่มืดนะครับเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ติดไฟนะครับ ติดไฟไม่ไม่ไม่ใช่ติดแค่ในเรือนะครับบนเกาะนู้นก็ติดไฟเหมือนกันอ่า นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรารอนะครับรอแป๊บหนึ่ง ขณะนี้ ได้มืดลงแล้วและคุณย่านักผจญภัยก็ตกหมึกกับเราด้วยนะครับดูเทคนิคการเก็บสายคอ เอาหัวแม่เท้านะครับล็อกไว้ทั้งตีน นี่ให้รู้ซะบ้างว่ารุ่นใหญ่เขาตกหมึกกันยังไงเออ เออเขาตกกันยังไง อย่าให้อย่าให้เท้าอ่ะมันอยู่เฉย วางม้วนเรื่อยๆแล้วลาดเดี๋ยวเขาไม่เหยียบหัวทิ่มตกทะเล นี่ต้องแบบนี้ อันนี้เราก็ชักชักกันอยู่นะครับชักแล้วชักอีก นี่ครับ ถามว่าถ้าใช้เบ็ดเนี่ยเป็นยังไงนะครับเคยใช้เบ็ดตกเบ็ดก็ปล่อยให้ลง นะครับลงลึกๆแล้วก็กอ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 ขึ้นนะครับก็กระตุกกระตุก แต่มันก็อยู่ที่ว่าจังหวะนะครับอันนี้เพิ่งมืดนะ แสงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครมีแต้มสักคนนะครับ เราก็เลยถ่ายฮาๆไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ โฉมหน้าอันแท้จริงของลูกคุณย่านะครับผจญภัยนะครับ พาแม่ไป ลงเรือเขื่อนภูมิพลนะครับตีปลากระสูบเรือเล็กด้วยนะก็ไปมาแล้วนะครับอ่าเรือใหญ่ไปตกปลาทะเลนะครับหลับทิ้งผมทั้งคณะก็เคยมาแล้วนะครับ แล้วก็งวดนี้ก็มาอีกนะครับอายุเท่าไหร่นะเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบเท่าไหร่นะ เจ็ดสิบเอ็ดนะครับยังมีคุณปู่ชาวสวิตเซอร์แลนด์มาจีบอยู่นะครับ <laughs> บอกว่าถ้าเธอจีบฉันตอนแก่เนี่ยเธอจะได้เพื่อนเพื่อนที่ตายไปพร้อมกับเธอแต่ถ้าเธอมาจีบฉันตอนสาวๆเนี่ยกูไม่รอมึงหรอกมึงอาจจะตายทิ้งกูก่อน เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับหมึกยังไม่จับสักคนเลยแต่ตอนนี้เนี่ย ปูม้าโดนคนจับไปแล้วนะครับ นี่ลอยลอยเท้งเต้งเท้งเต้งมาโดนช้อนมาดูก่อนนะครับตัวผู้ตัวเมียก็ไม่รู้หนีแฟนมาเที่ยวครับโดนเลย ต้องต้องโดนอย่างงี้พวกหนีแฟนเที่ยวเนี่ย หมึกเข้าแล้วนะครับ ที่เห็นนี่นะครับไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่านะ นี่อยู่นี่เองนะแต่ไม่ยอมจับเหยื่อนะครับ หลายรอบแล้วแล้วก็ปลาเล็กก็อยู่นี่นะ นี่นี่ นี่นี่นี่เดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวลองพยายามดู ตอนนี้นะครับพระจันทร์ขึ้นแล้วนะครับ แต่ ก็ยังไม่มีใครได้แต้มสักคนนะไอ้ที่ขาวๆที่เห็นนึกว่าเป็นหมึกนะครับที่ไหนได้เป็นปูม้านะครับ มีปลาสากวนเวียนวนเวียนอยู่ครับไล่ไล่กินปลานะครับ ก็ไม่รู้ว่าคืนนี้จะยังไงแต่ที่แน่ๆ คุณย่าเริ่ม มีอาการครับซึมคุณย่าไม่ได้ดึงเลยคุณย่าซึม <laughs> คุณย่าดูดซึมแล้ว แต้มแรกมาแล้วนะครับนี่ เจอเจอไต่กระชากนะครับ นี่
เดี๋ยวโทษทีโทษทีโทษทีโทษ
อันนี้แต่งรูปหน่อยนะครับให้มันดูสวยหน่อยแต่ความจริงเกี่ยวข้างมา ไม่ฟาวนะครับนับไปได้แต้ม
เอาเธอเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
โศกกันตั้งนาน
ใครได้ครับ
เธอเธอเป็นเธอเป็นพรี
ไปไม่หน่อย
มันลอยมันลอยนะครับมันไม่ยอมจม
ไม่ยอมใช่ไม่ยอมจับ
ไอ้นี่ค่ะ
มันไม่ยอมจับนะครับแล้วก็ บวกกับว่ามีปลาสากนะครับวนไปวนมาวนมาวนไปนะครับนี่นะครับหมึกเมื่อกี้นะครับที่ ไตจัดมานะครับ สวยมากนะครับดู
ซา
นี่นะครับ
ชื่ออะไรซาซิมิ
ใครดูนะครับฝากติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยนะครับ นี่นะครับเราเป็นวาซาบนะครับมีวาซาบิแล้วก็ใส่ ซีฟู้ดนะครับ
อ๋อ
อืมสุดยอด
ใช่ค่ะ
หนึบๆสดๆนะครับ
เธอให้กินปลาหมึกเธอจะมากินแต่ฮานามิเนี่ยดู
<laughs>
ของอร่อยไม่รู้จักกินหรอก
เอากินกินอ่ะ
อะไรแม่โปรโมทไม่ตรงประเด็นเลย
เออเขาโปรโมทฮานามิละลายในปากที่นี่ยังได้เคี้ยวไง
อืม
นี่ครับ
อืม
ถ่ายด้วยค่ะ
เดี๋ยวลองดู
อืม
ลูกสาวอยากกิน
นี่เรา
อันนี้อันนี้เขาโปรโมทฮานามินะครับ อันนี้ฮานาโมะ <laughs> อืม หนึบๆนะครับ หนึบแล้วก็
เริ่มเอาเรื่องละ
ตรงช่วงเนี้ยจะหนึบ นี่เดี๋ยวลองเทสตรงนี้หน่อยครับ นี่
อืม อร่อย อร่อย ต้องชิมเอง
อืมกรุบกรุบกรอบกรอบ
อ่าชิมอยู่
นี่นะครับปลาสากนะครับนี่จอมก่อกวนนะครับอยู่นี่ นี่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 ลอยอยู่นี่ลอยอยู่นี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 ่ปลาสากนะครับ เมื่อกี้โดนสากใหญ่ไปหนึ่งทีนะครับ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่นะ เบ็ดใหญ่เขาอยู่นู่นนะครับ นู่นเบ็ดใหญ่อยู่ท้ายนู่นครับใช้หมึกหอมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วปลาทะเลเนี่ยจะชอบปลาหมึกนะครับถ้าเป็นเหยื่อ ตกทะเลนะครับก็จะบอกว่า ทะเลตกง่ายกว่าน้ำจืดเยอะนะครับอันนี้อันนี้เท่าที่คุยกับเพื่อนมานะครับเพื่อนก็จะบอกว่า ตกตกทะเลเนี่ยง่ายน้ำจืดเนี่ยต้องใช้หัวเชื้ออาหารปลาดุกขนมปังนะครับสูตรเหยื่อแต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกัน อันก็จะ อ่าเหนื่อยนะครับเรื่องสูตรนะครับส่วนคนตกปลาทะเลนะครับก็บอกว่าใช้แค่หมึก ส่วนไปคุยกับคนตกปลาน้ำจืดบอกว่า ตกทะเล มันจะต้องมีอ่ารู้เหลี่ยมรู้นู่นรู้นี่รู้นั่นแล้วมันเป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าผมเคยมาตกกับเพื่อนที่เสม็ดนี่แหละนะครับแต่ออกเกาะไปนะครับ ก็ เพื่อนก็จะดูนะครับสมมติว่าอันนั้นอันนั้นเป็นเกาะนะครับก็เขาก็จะถามเลยว่ามันซ้อนกันหรือยังมาได้เหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้หรือยังนะครับพอได้จริงๆเนี่ยทิ้งสมอปุ๊บนะครับเรือใหญ่ๆที่แบบเนี้ยนะครับเรือแบบเนี้ยนะที่ตกกันอยู่แบบเนี้ยที่เราตกกันเนี่ยสู้ไม่ได้นะครับ เรือเล็กไปนี่เจอคลื่นเนี่ยตั้มบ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 ั้มไปเนี่ย น้ำกระชอกนะครับเปียกนะครับแต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยพอลงหมายเนี่ยเดี๋ยวได้ดึงได้ดึงได้ดึงเลยนะครับ อ่าอันเนี้ยมันก็ ง่ายนะครับแต่ทีเนี้ยในเรื่องของการหาหมายเนี่ยถ้าไม่ใช่ลูกทะเลจริงๆนะครับไม่ใช่ชำนาญพื้นที่เนี่ย บอกได้เลยคนที่ตกปลาน้ำจืดบอกว่าโอ้เซโนนะครับ <laughs> ไม่ไหวนะครับผมเองเนี่ยผมยังมึนเลยมืดๆอย่างเงี้ยนะครับมืดๆอย่างเงี้ยขับเรือไม่มีไฟนะไปกันสองคนนะครับกับเพื่อนนะครับตึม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 ฝ่าคลื่นไปนะครับแล้วก็ ถามว่าบู๊ไหมบู๊นะครับ ก็คือตีเหยื่อปลอมเนี่ยนะครับไม่ต้องใช้อะไรเยอะเลยนะครับใช้เนี่ย ตีนะครับใช้โยตีเข้าเข้าเกาะนะครับเข้าโขดหินแล้วก็ลากลากลากเดี๋ยวหมึกสวบแล้วนะครับเดี๋ยวก็สวบสวบสวบ พอได้หมึก เป็นที่น่าพอใจนะเป็นลูกเหยื่อได้ที่น่าพอใจแล้วเนี่ย เราก็ ไปหาหลุมอีกนะครับ ถามว่าตกทะเลยากไหมนะครับถ้าคนชำนาญเหลี่ยมชำนาญพื้นที่ไม่ยากแต่ถ้าคนเสม็ดไปตกอีกที่หนึ่ง มันก็อาจจะไม่ได้ตัวนะครับเหมือนกันนะครับก็ต้องสุ่มเอาจนกว่าจะรู้จากพื้นที่นั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเรื่องการเปรียบเทียบกันนะครับว่าระหว่างตกปลาน้ำจืดเนี่ย ใช้สูตรเหยื่อค่อนข้างที่จะเยอะตกปลาทะเลใช้แค่ปลาหมึกนะครับ หมึกอะไรก็ได้หมึกหอมหมึกกล้วยนะครับขอเป็นหมึกสดๆนะกินหมดนะครับของคาวๆนะครับ อ่าอันนี้อันนี้เป็นประสบการณ์ที่เคยตกมานะครับนี่นะครับอันนี้ไต่เรานะครับไต่เอขอเบอร์ติดต่อนะครับเผื่อใครสนใจ
ได้ครับได้ครับศูนย์หกห้าครับ
ครับ
สามแปดเจ็ดครับหกห้าสี่เก้าครับโทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับนกยกเว้นว่าเมียอยู่
ครับถ้าใครจะมาจีบเนาะ
ครับผม
โทรมาเจอเมียเป็นไงครับไต่ไต่โดนหมกทะเล
แน่นอนครับ
<laughs> นี่
นี่ผมขอเนี่ย
เราไม่เราไม่รู้ไงเราว่ามัน
โดนแล้วนะครับโดนปลาสากแล้วนี่หลังจากที่คุยกันปรึกษากัน
ลอยคอมันนะครับ ให้เร็วๆจับนี่ไว้
นี่ โดนโดนโดนนะครับโดนปลาสาก
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงอย่าพึ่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 ง
นี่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 โอ้โหเกี่ยวมาแล้วนะครับนี่
เราไม่รู้ว่ามันติดหรือไม่ติดไง
โดนมาแล้วนี่นะครับมาแล้ว นี่แต้มแรกนะครับ ไอ้สากนะครับหลังจากที่กวนกวนเหลือเกินนะครับ กวนจนหมึกไม่เข้า
ไม่ต้องมากวนฉันแล้ว
นี่นะครับวิธีการลับมีดนะครับ แบบซามูไรนู่นไปนู่น <laughs> ถ้าไม่โม้กันนี้ไม่ได้ปลา
ไม่ได้ป่ารับ
<laughs> โม้กันอยู่เมื่อกี้เรื่องการหาเหลี่ยมตกปลานะครับปลาฉวยเลย
ใช่
ปลาสากกวนนะครับกวนเยอะมากนะครับก็จะมีไซส์เล็กนะครับ เท่าแขนก็เยอะนะครับ ก็เหตุผลนี้นะครับถามว่าทำไมหมึกไม่ค่อย ดึงขึ้นมาโชว์กันเลยนะครับเจอปลาล่าเหยื่อกวน
ใช่มันกวน
ถ้าเป็นปลาน้ำจืดก็ชะโดนะครับปลาชะโดกวนปลาที่เราตกอยู่เนี่ยจ้างให้ก็ไม่ได้ตัวนะครับ อันนี้ไข่ปลาสากนะครับ นี่ขาวจั๊วะนะครับใครเคยกินบ้าง นี่นะครับ ลงมาแล้วนะครับ การจัดจานสวยด้วยนะครับ นี่ อืม ไต่ใจดีนะครับ ถ้าใครอยากจะล่า ตอนนี้นะปลาสากนะครับ กวนดีจังเลยนะครับ อันนี้ก็เตรียมนะครับ เหยื่อปลาสากมาเลยนะครับ ถ้าจะมาหา อ่าหมึกนะครับ ตายระดับหน้าน่าจะยากนะครับ พกพกพกหมึกมาด้วย
หมึกมาด้วย
พกหมึกมาด้วยนะจ๊ะ
หมึกก็ไม่ไม่เอาหมึกที่ว่าผ่านตลาดหรือแช่นะ
จะดี
ถ้าเป็นไปได้เราไปซื้อหมึกจากเรือประมงอะครับ เพราะว่าเราเอามาเราไม่สามารถต้องแช่น้ำหรือล้างน้ำเลย เรามาถึงฟิตอย่างเดียวเลย ใช่เราดองอย่าให้โดนน้ำจืดครับผม
นี่ อันนี้ต่ายบอกแล้วนะครับ
ถ้าโดนน้ำจืดปั๊บจบข่าว
เพราะเพราะตอนนี้ ปลาสากทุกรุ่นเลยนะครับ กวนกวนอยู่นะครับ กวนเยอะมากแล้วก็ได้ไซส์แบบนี้นะครับ ถ้าได้เยอะแบบนี้ก็น่าจะสนุกนะ นอกจากปลาหมึกนะครับ ก็ลองกันมาดูนะครับ เบอร์ไต่ก็ให้ไว้แล้วนะ นี่ อีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ในการที่เราจะทำซาชิมิสดๆกินกันนะครับ บนเรือแบบนี้นะครับ ก็คือ ห้ามใช้น้ำประปานะครับ
หรือน้ำจืดไม่ได้เลยครับผม จะเสียรสชาติเนื้อปลาทันทีเลย
อ่า เพราะว่าน้ำมันแพงนะครับ น้ำจืดนะครับ ห้ามใช้นะครับ
ใช่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ นะครับ เพราะว่า อ่า เรื่องของรสชาตินะครับ จะเพี้ยนนะครับ จะไม่ดีนะครับ อ่า ไม่ใช่ว่าน้ำมันแพงนะ ก็คือต้องในเมื่อมันออกมาจากทะเลขึ้นมาจากทะเลนะครับ ก็ต้องใช้น้ำทะเลนะครับ ในการล้างนะครับ พวกอ่าเลือดต่างๆนะครับ มันมีตัวอย่างอยู่แต่ผมไม่ดูภาพดีกว่า เดี๋ยวโดน YouTube เล่นงานเอานะครับ และนี่คือซอยจุปลาสากนะครับ <laughs> เรียกซะเรียกซะเป็นคนไทยนะครับซาชิมิซาชิมิมันไม่ได้ฟังนะครับ ต้องเป็นซอยจุนะครับ นี่ยังแบบว่ามีสีสันอยู่แบบนี้นะครับ เราไม่ล้างนะครับ แล้วใครจะเป็น tester คนแรกนะครับ ตอนนี้กำลังลุมกันอยู่ครับ ลุมถ่ายก่อนนะครับ เก็บเก็บไว้เป็นที่ระทึก ใครใครจะเป็น tester ครับคำแรก
อันนี้คือวิสกี้ไว้กินกับปลาดิบนะฮะอันนี้เป็นสูตรของกัปตันเองนะฮะ
โอ้โห อันนี้อันนี้ อันนี้เท่าที่ได้กินนี่โด่งไม่รู้ล้มเลยครับ ก่อนที่จะไปลุย อ่า ปลาดิบนะครับที่กรุงเทพนะครับ ตอนนี้เรามากลางทะเลกันแบบนี้เนี่ย ดูนะครับ ผมจะเอาชิ้นที่ มันมีแบบนี้นะครับ นี่นะ ซอยจุแบบนี้เลยนะครับ เราจะมาเทสกันสดๆนะครับ กลางทะเลนะครับ ว่ามันเป็นยังไงคำแรกจะไม่จิ้มอะไรเลยนะครับ
หัวเราะ เอาบอกรสชาติ
ไม่คาวนะครับ ต่อให้มีเลือดอยู่ก็ไม่คาวนะครับ
เพราะผมใส่
มัน มันนุ่มนะครับ นุ่มหนึบ แล้วก็ไม่คาวนะครับ ถามว่า โดยการที่เราเอามันมันออกหวานท้ายนะครับ หวานท้ายจะออกมา แล้วเนื้อมันจะ ยุ่ยนะครับ ละมุนไปเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองกับ อ่า เรื่องของ ซาชิมินะครับ เดี๋ยวเราจะใส่วาซาบินะครับ แล้วก็ นี่นะครับ เนื้อหนึบเด้งนะครับ เข้ากันกับวาซาบิมากนะครับ อร่อยอร่อยนี่
Movie Movie
ถ้าถ้าอยากถ้าอยากมา ล่านะครับ สดๆแบบนี้นะครับรีบรีบมานะครับกับไต่เอนะครับ สำหรับทริปนี้นะครับเรามาถึงแล้วนะครับเรามาถึงเพราะไอ้นี่ทีเดียวนะครับ เราก็มาถึงท่าแล้วนะครับมาถึงฝั่งแล้วนะใครดูอยู่ก็ฝากติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยนะครับแล้วก็จะพาไปป่วนๆหลายๆที่นะครับแล้วก็สนุกสนานเฮฮาพร้อมกับบวกสาระปนเข้าไปนะครับก็น่าจะถูกใจคนที่กดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot นะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่เท่าที่ดูเนี่ย ผมจะชอบเอาสาระมายำให้มันฟังดูง่ายนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ส่วนใหญ่น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ อ่ะ วันนี้ก็น่าจะจบทริปนี้แบบนี้นะครับด้วยปลาสากนะครับซาชิมินะครับอร่อยนะครับอ่าเป็นอะไรที่ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าจะได้กินนะครับแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ประทับใจในทริปนี้นะครับเดี๋ยว เราจะยังมีคลิปต่อไปนะครับไปลุยกันนะครับ